สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
ลูกหัวจะปวดกู้สองล้านสร้างบ้าน แต่แฟนใหม่แม่เลี้ยงไก่กว่า ยี่สิบ ตัวส่งกลิ่นเหม็นคลุ้ง กลายเป็นกระทู้ที่ได้รับความสนใจในโลกออนไลน์ หลังจากมีหญิงสาวรายหนึ่งได้เข้ามาเล่าปัญหาชีวิตในเว็บไซต์พันทิป ดอทคอม ชื่อกระทู้ว่าเมื่อคุณกู้เงินซื้อบ้านแต่แฟนแม่เอาไก่มาเลี้ยงไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ตัว เจ้าของกระทู้เล่าว่าเรื่องมีอยู่ว่าแม่อยากได้บ้านเราเลยกู้ธนาคารซื้อบ้านให้แม่สองล้านบาท เป็นหมู่บ้านจัดสรรในตัวเมืองจังหวัด ก่อนย้ายแม่ได้ตกลงกับแฟนใหม่แกว่าให้เลี้ยงไก่ได้แต่ไม่เกินสองตัว แต่ตอนนี้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ตัว แล้วทำบ้านเราพังไปหมด เราคุยเราพูดอะไรไปได้แต่ยิ้มแห้งๆ แล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นปลอเมื่อก่อนเราไม่ได้อยู่กับแม่ เพราะทำงานต่างจังหวัด แต่ตอนนี้เรากลับมาเลี้ยงลูกที่บ้านแล้ว ซึ่งจากภาพที่โพสต์จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ผลเสียของการเลี้ยงไก่ทำให้ตัวบ้านพังไปหมด รอบบ้านมีแต่สิ่งสกปรกที่เกิดจากการเลี้ยงไก่ ผนังมีรอยชอบเขียนรายละเอียดไก่เอาไว้ ไม่เหลือเขาความสวยงามของบ้าน เจ้าของกระทู้ยังเปิดเผยอีกว่า แฟนเก่าของเธอช่วยออกค่าผ่อนบ้านเดือนละ สามพัน บาท ซึ่งจริงๆแล้วเธอออกได้ทั้งหมด แต่ไม่อยากให้อีกฝ่ายอยู่ฟรี ซึ่งตนในฐานะลูกก็ลำบากใจ เพราะแม้จะเกลียดไก่ของเจ้าของไก่ แต่อีกฝ่ายก็แม่ ทั้งยังเกรงใจเพื่อนบ้านในหมู่บ้านมาก เพราะมีทั้งกลิ่นและเสียงจากไก่ ขณะที่ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย พร้อมแนะวิธีแก้ปัญหาอาทิ ถ้าทั้งหมดอยู่บ้านเดียวกัน ก็เชิญให้ออกจากบ้านตามลำดับ สิ่งแรกที่ควรเอาออกไปก่อนก็คือไก่ แต่ถ้าไม่ยอมเอาไก่ออก คนที่จะต้องถูกไล่ออกจากบ้านเป็นคนต่อไปคือเจ้าของไก่ ถ้ายังแก้ปัญหาไม่ได้ คนสุดท้ายที่จะต้องออกคือคุณแม่ และบ้านนี้ก็จะเหลือเจ้าของกระทู้อยู่คนเดียว ชาวเน็ตบางรายก็แนะนำว่าให้หลอกทางบ้านว่าไม่มีเงินจ่ายค่าผ่อนบ้านเพื่อที่จะปล่อยเช่า จะได้ไม่มีปัญหาปะทะกันตรงๆ แล้วย้ายออกจากบ้านไป
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ดอท คอม ขอบคุณครับ